คำแรกคำว่ากริ้วหมายถึงอะไร
โก
เดี๋ยวครูจะถามทีละคนนะอาเชนกริ้วแปลว่าอะไรครับ
กด
โกรธใช่ไหม โกรธ
อะไร
กุมาร นายเก้าแปลว่าอะไรกุมาร
เด็กชายครู
ฮะ
กุมารทอง
นายก็ตอบเด็กชาย
มีคำว่าเด็กชายด้วยเหรอ
หมี
เด็กชาย นะครับ มาลี ปันปันมาลีแปลว่าอะไร ฮะ
มาลีแปลว่า
มาลีแปลว่าดอกไม้ นะครับ ต่อไป ต่อไปถาม เนยคำว่าสังหาร ฮะ สังหารแปลว่าฆ่า
ครูเอาข้อง่ายให้เขาอ่ะใช่ค่ะ
สังหารแปลว่าฆ่าใช่ไหมครับ
ครูต่อไปกับนิวเลยครู
สังหารแปลว่าฆ่านะครับพนาวัน ฮะ
โอ้ตอบทับทิมใหญ่
พนาวันแปลว่าอะไรครับคำราชาศัพท์
ห้ามบอกนี่ก็ได้ค่ะ
เค้กพนาวัน
ใช่ไหมคะ
พนาวันแปลว่าป่านะครับ เก่งมากคำต่อไป
คำยาว
คำต่อไปคำว่า
ฮะ
คำต่อไปคำว่าอะไรครับ
อีกุมาร คำต่อไป
คำต่อไปนะครับวายปราณแปลว่าอะไรครับ ฮะ
วายปราณแปลว่าตาย
วายปราณแปลว่าตายนะครับ วายปราณแปลว่าตาย
ต่อไปบอดี้ค่ะ ไม่ ลูกชายครับต่อไปลูกชายครับ
วายปราณแปลว่าตายนะครับ
ต่อไปลูกชายครับต่อไป
พระโอรส
ลูกชาย
พระโอรสแปลว่า ลูกชายนะครับ
เอามาวืด
พระทัย
ลูกชายใจ
พระทัยแปลว่าใจ ร้อนราน
ลบค่ะ
สู้รบใช่ไหมครับ
ค่ะ
แปลว่าสู้รบนะครับ
เขียนคำว่าลบเฉยๆก็ได้
สุดท้ายคำว่าธำรงแหวนนะครับเก่งมาก แปลว่าแหวน อ่ะอันนี้ช่วยกันนิดนึงใครสามารถทำได้ครับ คำถาม ถามบอกว่าให้นักเรียนแก้ไขคำที่ผิด และเติมคำที่ถูกลงในช่องว่างใหม่ นะครับ โจทย์ถามว่าเมื่อพระนารายณ์ทิเบตแผงศรลูกศรกลายเป็นข้าวสารใช่หรือไม่ครับ
ไม่รู้ ตอบไปมั่ว
ใช่หรือไม่ ไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าโจทย์บังคับว่าแล้วมันเป็นสิ่งที่ผิดมาให้นะครับแสดงว่ามันน่าจะไม่ใช่ข้าวสารแน่เอ้ยไม่ใช่ข้าวปลาอาหารแน่นอนเป็นไร
ๆดอกไม้
เก่งมากครับเป็นดอกไม้นะครับ
ก็เขียนไปสิ
ดอกไม้นะครับ
โอ้ครูหนูเขียนไม่ทันอ่ะ